ความสุขที่เกิดจากการเข้าวัดฟังธรรมในทุกวันพระของชาวบ้านโคกคำจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นกิจกรรมที่ชาวบ้านทุกคนต่างรอคอยที่จะได้มาสั่งสมบุญร่วมกันณวัดโพชัยโคกใหญ่ โดยเฉพาะการได้สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรซึ่งจะเป็นทางมาแห่งบุญกุศลที่จะทำให้ผู้สวดดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข การได้สวดมนต์บทธรรมจักรด้วยจิตที่ผ่องใส ย่อมนำพาสิ่งที่ดีมีความประเสริฐให้เข้ามาในชีวิตเพราะในขณะที่สวดมนต์ใจจะเป็นสมาธิและขัดเกลาสิ่งที่ไม่ดีให้ออกไปจากใจ
รู้สึกภูมิใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าการที่ได้นำพาญาติโยมนี้เข้ามา สวดมนต์ไหว้พระ ได้มาเอาบุญด้วยกัน แล้วก็ได้เผยแผ่ธรรมะ การได้สวดมนต์ก็เป็นบุญเป็นกำลังใจ ของแต่ละคน เพราะว่าการสวดมนต์นี้ก็เป็นยาทาเนาะ วิปัสสนาก็เป็นยากิน พระอาจารย์ก็อยากให้มีโครงการนี้ต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ดี สวดไปเสริมสร้างบุญบารมีให้แก่ตนเอง จนกว่าบุญนั้นจะเต็ม เต็มก็อย่าหยุด ทำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้เห็นมรรคผลนิพพานต่อไปสาธุ
สวดแล้วสุขภาพจิตสุขภาพใจนี่ก็จะดีขึ้น เด็กก็คือจะมีสมาธิขึ้น ผู้ปกครองนี่ก็จะมีความรักความสามัคคีซึ่งกันและกันค่ะ เราสวดแล้วจะทำให้เรานี่มีความสุขใจค่ะ เราอ่านคำแปลไปด้วยนี่ก็จะเหมือนกับว่าเราได้เอาคำของพระพุทธเจ้านี้มาปฏิบัติด้วยค่ะ
ทุกๆวันพระแล้วก็ทุกวันหยุดวันสำคัญทางพุทธศาสนาเราก็จะมีกิจกรรมนี้ตลอดค่ะถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากในชุมชนของเราค่ะอยากให้มีค่ะเพราะว่ามันมีส่วนช่วยให้คนใน สังคมเราคนในชุมชนเรานี่ มีความเป็นอยู่แบบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เกื้อกูลซึ่งกันและกันเมื่อทุกคนมีศีลธรรมประจำใจทุกคนจะไม่เอารัดเอาเปรียบกันแล้วการให้อภัย การระมัดระวังคำพูดคำจาการเอาใจเขามาใส่ใจเรานี่มันจะยับยั้งชั่งใจได้เยอะขึ้นจะทำให้ปัญหาความเดือดร้อนหรือว่าปัญหาทะเลาะวิวาท ขัดใจกันในชุมชนปัญหาความขัดแย้งน่ะจะลดลงอยากให้ทุกชุมชน ปฏิบัติอย่างนี้ทุกๆหมู่บ้านค่ะเพื่อ ประเทศชาติเราจะได้สงบสุขเป็นเมืองพุทธจริงๆค่ะเป็นการสืบสานพุทธศาสนาให้เราคงอยู่ต่อไปค่ะ
บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร นับได้ว่าเป็นบทสวดมนต์ที่เชื่อมผู้คนทุกวัยในชุมชนให้เป็นหนึ่งเดียวกัน ส่งผลให้สถาบันครอบครัวมีความเข้มแข็ง อันจะเป็นรากฐานที่มั่นคง เพื่อก้าวไปสู่ความยั่งยืนของชุมชน โดยมีวัดเป็นศูนย์กลางในการเสริมสร้างศีลธรรม ให้กลับมางอกงามอยู่ในใจของชาวพุทธตลอดไป